สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์คิโหรธรรมนะครับ อันนี้เป็นกราฟเดือนสิงหาคม 2565 นะ เราจะมาสังเกตกันครับว่าดาวหลาย ๆ ดวงเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับคำว่าเกษตราธิบดีแปลง่าย ๆ ก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะ และนอกจากนั้นครับที่พิเศษไปกว่าก็คือมี 2 ดวงดาวครับได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคก็คือมีดาวอังคารนะสีชมพูตรงนี้แล้วก็มีดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับอ่ะแต่จุดนี้ครับมันจะพิเศษกว่าใครเพื่อนก็คือดาวศุกร์เองเนี่ยก็เล็งทั้งดาวเสาร์แล้วก็ดาวพระเกตไปพร้อมๆกันที่สีม่วงตรงนี้นะครับแปลง่ายๆแปลตรงๆนะครับก็คือเรื่องของการลงทุนนะหาก พ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจหรือท่านที่กำลังมองหาการประกอบแผนธุรกิจใดๆก็ตามรีบจัดโดยด่วนให้อยู่ภายในเดือนสิงหานะเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำครับสิ่งที่ท่านจะริเริ่มหรือสิ่งที่ท่านจะ ไปลงทุนหรือสิ่งที่ท่านกำลังจะขยายสาขาตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้ท่านโกยทรัพย์ได้อย่างมหาศาลคำว่ามหาศาลตรงนี้ได้จากคำว่าราชาโชคนะครับและก็ สิ่งตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้ท่านยึดประคองนะธุรกิจตัวนี้หากินกันแบบยาวๆไกลๆกันเลยทีเดียวนะครับคำว่ายาวๆไกลๆก็คือเกิดจากคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะสองดวงดาวนี้ครับมันจะพูดถึงเรื่องของการลงทุนก็คือดาวศุกร์กับดาวเสาร์โบราณเราอาจจะได้ยินคำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ในกรณีครับมันแค่ดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์นะแล้วก็ดาวมันได้ตำแหน่งดีทั้งคู่คุณต้องเสียเงินแน่นอนครับแต่เสียเงินตรงนี้ก็คือการเป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้ที่ดีนะเป็นการลงทุนหากมีใครมีการลงทุนไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ลุยกับการลงทุนให้เต็มที่นะ อันนี้ฝากอีกเรื่องนึงก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์ครับเขาค่อนข้างจะโดดเด่นเลยก็คือดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนประจำตัวมาทับลัคนาตัวเองและก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีท่านจะเอาความรู้ความสามารถเสน่ห์ของตัวเองเนี่ยงัดออกมาใช้เต็มที่แล้วก็เป็นชั่วโมงโกยทรัพย์ได้อย่างมหาศาลหากท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับและก็ดาว พุธนะดาวพุธก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภด้วยนะได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้ครับชาวราศีสิงห์โกยทรัพย์ให้ได้เต็มที่นะส่วนชาวลัคนาราศีอื่นๆนะครับในชั่วโมงนี้ก็มีความโดดเด่นที่ดาวอังคารเนี่ยเป็นราชาโชคชั่วโมงนี้เนี่ยดาวอังคารไปชนกับดาวมฤตยูอาจจะมีความวุ่นวายนิดหน่อยระวังข้อมูลสูญหายนะครับแต่ถ้าเกิดสูญหายไปแล้วมันก็จะมีสิ่งใหม่มาทดแทนแล้วก็จะสามารถเรียกทรัพย์ให้กับตัวท่านได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวแล้วติดตามชมกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ